อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็มาจับคู่เดิมอีกแล้วนะผมวันรอไทม์เจอกับด็อกเบนครับเจอกัน3รอบติดแล้วนะคู่นี้นะอ่ะโอเคครับผมทุกคนมาดูรายชื่อแต่ละคนก็น่าจะคุ้นตาคุ้นตากันดีนะผมก็แต่ละคนก็น่าจะคุ้นๆกันนะครับผม โอเคครับผมก็ เรามาดูกันเลยนะทุกคนนะแต่ละคนนะครับผมมาทุกคนเริ่มแล้วครับ ตอนนี้ชนะกัน1-1นะโบ๊ะเรียบร้อยทามิดหายไปก่อนเลย ตอนนี้นัวกันอยู่อะโคตรนัวนะตอนนี้ยังนัวนะนัวจัดๆแล้วหัวซัดก่อนเลยหัวแตกไปแล้ว เอาละครับผมตอนนี้ฝั่งของน็อกเบนเหมือนจะกุมแตกไปเลยครับ โอ้โห แต่ละคนนะผมโคตรตึงนะผมไปแล้วครับนาเดียเก็บของไปแล้วครับเหลา แล้วยิงให้เพื่อนครับ วันมอไทม์เหมือนต้องฟื้นนะครับผมมอไทม์ต้องเอาบ้างแล้วครับจังหวะนี้ มาปางกันบนดีๆครับมาปางแล้วโดนยิงส่งไป3โอ้โห ยิงเฉียง วีบ็อกซิ่งครับยกพลังใบไปแล้วบึ้มลงมาไม่ตายครับผมถึกจัดครับ แล้วยังไงแล้วได้ยิงหรือเปล่าสมิธยิงหนึ่ง สมิธโดน W ได้ work กว่าโอ้โหเสียดายจัด อยู่ยกไปหนึ่งดอกครับ แล้วบนเหมือนจะโดนโถมครับบนเหมือนจะโดนเบบี้แบร์เบบี้แบร์บอกยิงหน่อยแล้วเบบี้แบร์บอกขอเหลาขอคิวขอคิวแล้วขอคิว แล้วมูลาดเหล่าให้ ข้างล่างก็นัวกันเหมือนเดิมครับคู่นี้ชนะกันไปอย่างละหนึ่งนะ โดนยกครับผมอายุครับผมแต่มะเขือหลบได้ครับมะเขือทำยังไงยกนัวแล้ววิ่งชนกันแล้วครับจังหวะนี้แล้วสแตมยกวิ่งไป ตอนนี้ดับยกก็ใช้กันมานานจนหมดแล้วครับดับยกแต่ละคนหมดแล้วนะ หัว W ครับหัวต้อง W หัว W รัวๆแล้วเก็บแล้วยิงหรือเปล่าแล้วหัวบอกขอยิงหน่อยแล้วกันแล้วเหลาตึกตึกตึก แล้วโดนยิงเคลียร์โดยมิ่ง หรือมูลาดขอโทษครับ ตัวเอ็มเหมือนกันนะ แล้วหลังไทเก๊กใส่กันนะแล้วทาวิทน่าจะโดนแน่ๆครับตอนนี้แล้วทาวิทโอ้โหหลบได้ด้วยแล้วทาวิทโดนปลายเท้า แล้วโอ้โหแล้วมิ่งของปู่แล้วทาวิทขอได้เหล่าด้วยชุดหนึ่ง โอ้แล้วหลบได้ด้วยโอ้โหทาวิท โอ้ทาวิทโคตรเฟี้ยวโคตรเงาะ โอ้ทาวิทหลบสองจังหวะแล้วเหล่าสองจังโอ้โหทาวิทแล้วหลบอีด้วยทาวิทเฮ้ย โอ้เตะตายเลย ทาวิทแม่งของจริงว่ะแชมป์โลกจัดสเต็ปนี้ถ้าได้มาแต่ใดมาครับพี่ไอของเรานะครับผม หลบแล้วโอ้โหแล้วเตะแตกเลยครับพลาดสองคนเลย ทาวิทเตะตายหมดเลยครับแล้วโดนคิวโดยมะปางนะครับผม เฮียทาวิทเอาสุดว่ะดอกนี้ทาวิทเป็นของจริงนะครับบอกก่อนเลยนะ ปั๊มล่างแตกเพราะทาวิตเลยเมื่อกี้นี้นะ แล้วจังหวะนี้ครับสมิธโดนยกครับยก2ครับ นะครับลองไปเคลียร์ให้เพื่อนไปครับ แล้วเหมือนวันมอเหมือนจะโดนเปิดเสาแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเข้าได้ไหมครับผมน็อกเบน คู่นี้เจอกันมา3รอบนะผมชนะกันไปอย่างละ1นะมาดูว่าวันนี้ใครจะชนะไปรอบสุดท้ายนะเป็น2-1แล้วยิงไหมหัวยิงไหมขออภัยนะครับถ้าเสียงผมไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่สบายแต่ก็อยากทำคลิปนะครับ เอาละครับผมจังหวะนี้แล้วยกไปมะเขือ บึ้มลงมาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหัวแล้วเหลาเหลา เหลาเหลาเหลาแล้วเหลา แล้ว W ไหม แล้วโอ้โหแล้วคิวหายเลย แล้วต้องเอาแล้วครับผมแล้วตอนนี้ยิงครับแล้วมิ่งยิงรัวครับแล้วมิ่งบอกโอ้แล้วมิ่งยิงรัวเลยครับผมแล้วทุบไปแล้วก็เรียบร้อยครับนาเดียเคลียร์ไป แล้วโดนยิงครับผมเหมือนจะตกครับทุบเหมือนจะตกครับทุบเหมือนจะตกครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้ว โอ้โห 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 อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยไหมครับตอนนี้ครับเหลือ400นะ วันมอท่าเหลือ400นะทุกคนนะ แต่ด็อกเบนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับในการกันบ้านของเขาครับผมทั้งล่างทั้งบนทั้งกลางเลยครับแต่ละคนนะครับผมแล้วเข้าไปอายุเป็นดาบยกครับเขาไม่โอ้แล้วยกวัดยกวุด แล้วมูหลาดเหล่ากลางอยู่ครับโอกาสโอ้โหยก3ครับที่จะเต้นยกสวยๆนะครับช็อตนี้ แล้วทาวิทมาให้เตะหรือเปล่าทาวิท มาต่อครับทุกคนพูดดังไม่ได้ครับไอครับ ขอโทษนะครับผมเมื่อกี้หายไปซันเดย์ยิงไม่โดนใครเลยครับผม เคมายกอายูไปครับจังหวะนี้สวยๆ แล้วบ้านเหมือนจะโดนขโมยหรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ได้ขโมยครับผมแล้ว W เคลียร์ไปครับตายครับผมอีซี่บอย แล้วโอ้โหเจ้าเผาแล้วซันเดย์มาซันเดย์โอ้เล่นเรียบร้อยครับเคเอายาไปแล้ว แล้วเหมือนจะมีทาโร่จูโร่มารับให้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับโดนคิวไปแต่ถือครับแต่ถือครับมะเขือรับให้เพื่อนเหมือนกันครับ แล้วหลบสแตมได้ครับแล้วหลบสแตมได้แล้ววิ่งโอ้โหแล้วหลบโอ้โหหลบแบบจัดๆเลยว่ะ ยา4อันครับยาคนอีก3โอ้โหจะเอาโหดไปไหนวะเนี่ย ข้างล่างมา3ครับ เอาละครับผมพี่ตรงยกได้หรือเปล่า ยกไม่โดนใครเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยไหม โอ้โหมียก2ครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหยก3เผา3เลย เล่นดีจะจัดครับผมน็อกเบงครับวันนี้ครับ ยา4นี่ก็คือว่าสุดติ่งแล้วครับ แล้วบ้านฝั่งนี้เหมือนไม่มียาเลยครับจังหวะนี้ เหมือนจะเป็นไอสูวิ่งมาป่วนจังหวะนี้ยังไอสูยก3เปล่าโอ้โหยกไปแล้ว ซันเดย์เหลาซันเดย์ขอเหลานะโอ้โหแล้วโดนตัดมาเต็มหลอดเลยครับผม เอาละครับผมจังหวะนี้ ด็อกเบนจะชนะได้ไหมจะปิดเกมได้ไหมครับทุกคนหรือว่าวันมอร์ไทม์จะแก้เกมได้ครับผมท้ายเกมนี้8 นาทีรู้ผลครับ ซามิดยิงไปครับจังหวะนี้ไม่เข้าป้อมครับแต่โดนคนอยู่นะ โอ้ยก เสียดายครับไม่ถึงน่าถึงพี่ตรงไหมไม่ถึงพี่ตรงครับแต่ยิงตายครับ เผากลับบ้านไหม ไปแล้วครับเผากลับบ้านไปแล้วครับ โอ้แล้วเตะไหมเตะมานะเด้งไว้นะโอ้ยกเลยครับ เขาบอกยกเลยครับจังหวะต้องยกเลยครับ แล้วมิ่งโอ้แล้วได้มูลาดได้เผากลับบ้านเหมือนกันครับผมเผา2 อันแล้วครับจังหวะนี้ เผา2 อันครับผมเอาดิ แล้วสมิธ ยกไม่โดนครับผมสแตมโอ้โหโดนเชิงของแสมสิงห์ว่าโดนยิงครับผมโดนบีบีแบบ มาครับผมแล้ว KKW ไปเลยครับเคลียร์ให้เพื่อนไปเลยครับ แล้วยังไงครับจะเตะไหมจะเตะไหมราชา ออกกลางโลกอย่างนี้ขอโอ้โหพระปางเขายังเอาได้ครับ พระปางก็ยังเอาได้ครับ พี่โตมายกให้มะปางเล่นเลยครับผมตอนนี้ ทุบ2 อันครับผมยาอีก3ครับผมแล้วก็โอ้โหยาอย่างเยอะ ยา4โอ้โห โอกาสแพ้น้อยมากหรือเปล่าครับในวันนี้ของผมด็อกเบนครับผม โอ้โห แล้ว W ใส่หน้าไปเลยครับผมคาวาซากินะครับผมโดนไปครับ แล้วเราเตะครับผมโอ้โหมาเต็มหลอดครับเวิร์กมาแบบนี้โดนอายุยกไหมอายุยกไหมยังไง เจอกับนาเดีย2 คนครับนาเดียซูโม่ครับแม่นนะคนนี้โอ้แล้วอ๋อ นาเดียมันจะพลาดช็อตนี้แกหลบไม่ทัน โอ้โหคิดไม่ถึงหรือเปล่าครับแล้วโอ้โหเตะมานาหายหมดอีกโอ้โหไปแล้วครับ โอ้โหเล่นดีเกินครับแต่ W ไหม ตัดโอ้เรียบร้อยอย่างแม่นครับพี่ตรง ผมจัดครับผม ดับบนมาครับผมนายหมีจะส่งเพื่อนไม่มีใครตามมาครับโอเวอร์ไม่มีใครตามมาเลยครับมาแล้วครับมา2ครับ โอ้แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนจังหวะนี้โดนแล้วโดน แต่ยกทุบได้ด้วยครับจังหวะนี้ไอ้หมี แต่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะโหทุบโคตรถึก บ้าบอ แล้วยิงเคลียร์ไปสองโอ้โหราชาโจรสลัด โอ้โดนลุมครับโดนลุมสกรรมไป มาดูครับตรงกลางครับผมโอ้โหชิเต้นยกไม่เข้าเลยครับ ยกใครไม่เข้าแล้วครับจังหวะนี้ แล้วเหมือนจะเป็นวอลวีบ็อกซิ่งยกไม่โดนใครเหมือนกันครับ แล้วยิงเคลียร์ไปไม่โดนใครครับผมแล้วยิงเคลียร์อีกทีนึงหายครับผมแล้วยิงเคลียร์อีกทีหายครับผม โอ้แล้ววันมอตรงนี้สี่ตัวต้องมายกคนนึงยกไหมยกโอ้โหเรียบร้อยเผาหมดเลย พี่ตองเผาหมดเลยครับโอ้โหมะปางเอามะปางยกก่อนโอ้โห แล้วมันจะได้ยากลับบ้านไปอันนึงนะครับผมก็โดนยกครับโอ้โหเสียดายจะจัดครับผม เบบี้เบบี้เบบี้เดียหรือเบบี้แบร์เบบี้เดียเหรอ แล้วฝั่งนี้เหมือนจะเป็นยังไงฝั่งนี้เหมือนจะโดนเวิร์กยิง วันมาทาเหมือนจะไม่มียาสาวเพิ่มเลยนะครับ เรียบร้อยครับ วันมาทาเหมือนจะโอ้โหโดนขโมยชุบด้วยครับ วันมาทาต้องเอาแล้วครับตอนนี้ ไม่กล้ากระทืบครับทุกคน มาหนาเด้งแน่ๆครับ โอ้โหกระแทกไหลทีขึ้นมานิดนึงเลยอะดูดิ แล้วยิง อะไม่เข้าเหรอ ทำไมยิงไม่เข้าวะ มีการบัฟกันเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้ว มีการบัฟกันเกิดขึ้นหรือเปล่าครับตอนนี้ ไหนยังไงครับตอนนี้แล้วม้วนเข้ามาครับที่เต้นมาป่วนจะจัดครับ ซันเดย์มาข้างล่างแบบนี้แล้วหูราชาลานาเต็มหลอด เหมือนล่างจะ ม้วนหน้าทีหนึ่งแล้วจังหวะนี้ยิงจุดมักโบ๊ะโอ้โห เชี่ยอย่างโหดครับทุกคน700,000แล้วเรียบร้อยแตกเลยครับเบิร์กคนเดียวแตกเลย โอ้โหเบิร์กครับปิดให้ เป็นฝั่งของด็อกเบนครับชนะไปครับวันมาไทม์โดนครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยนะผมก็วันนี้ผมเจ็บคอมากนะขอโทษด้วยนะครับภาพไม่ดีหรือว่าอะไรติดขัดไปนะทุกคนนะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมรับฟังจนจบนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ